เปิดรายชื่อ 4 กองหน้าเป้าหมายแมนยูลุ้นเสริมคมในตลาดนักเตะมกราคมนี้มีคนที่โดนใจแฟนผีบ้างหรือไม่ ดีแอตเลติกสื่อชั้นนำของอังกฤษ รายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังพรีเมียร์ลีกอังกฤษวางเป้าหมายไว้ 4 ราย สำหรับแผนการเสริมทัพตำแหน่งกองหน้าในตลาดนักเตะเดือนมกราคมนี้ เพื่อแก้ปัญหาเกมรุกที่ทำได้เพียง 37 ประตูจาก 28 นัด รวมทุกรายการในฤดูกาลนี้ ส่วนในลีกก็ยิงไปแค่ 22 ลูกจาก 20 เกม อย่างไรก็ตามแมนยูยังไม่สามารถใช้งบเสริมทัพในตลาดนักเตะรอบนี้ได้อย่างเต็มที่ตามกฎการเงินแม้ว่าเซอร์จิมแรดคลิฟและกลุ่มอีนีออจะเข้ามาถือหุ้น 25% แล้วก็ตาม ซึ่งดีแอตเลติกระบุว่าปีศาจแดงอาจใช้วิธีเซ็นสัญญายืมตัว 6 เดือนเหมือนฤดูกาลที่แล้ว ซึ่งคว้าตัววอลเวกฮอตมาจากเบอร์ลี สำหรับเป้าหมาย 4 รายของแมนยูตามรายงานล้วนเป็นผู้เล่นในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันทั้งหมดประกอบด้วยเอริกมักซิมชูโปโมติงและโทมัสมุลเลอร์ 2 กองหน้าจอมเก่าของไบเยิร์นมิวนิกที่หลุดไปเป็นตัวสำรองในฤดูกาลนี้หลังการย้ายมาของแฮร์รี่เคนดาวยิงทีมชาติอังกฤษ นอกจากนี้ยังมีติโมแวร์เนอร์จากแอร์เบไลซิกซึ่งเคยเล่นในพรีเมียร์ลีกกับเชลซี โดยรายนี้เคยมีข่าวว่าแมนยูสนใจมาระยะหนึ่งแล้ว ซึ่งทั้งชูโปโมติง มุลเลอร์และแวร์เนอร์คาดว่าอาจคว้าตัวมาร่วมงานด้วยสัญญายืมตัวจนจบฤดูกาลนี้ ส่วนรายสุดท้ายคือทีมชาติกินีที่ระเบิดฟอร์มร้อนแรงในฤดูกาลนี้ โดยทำไปถึง 19 ประตู 2 แอสซิสต์จาก 16 นัด แต่รายนี้แมนยูอาจต้องขายผู้เล่นออกไปก่อน เพื่อนำเงินมาจ่ายค่าฉีกสัญญาให้สตุตการ์ดที่ตั้งเอาไว้ 15.2 ล้านปอนด์ 684 ล้านบาท